ถ้าเราเกิดมาจนไม่ใช่ความผิดของเรา แต่ถ้าเรายังตายไปทั้งที่ยังจนอยู่นั้นเป็นความผิดของเรา วลีเด็ดจากเจ้าพ่อ Microsoft เขารวยได้อย่างไร เขามีวิธีคิดและวิธีการในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตการเงินอย่างไร วันนี้เบลมี 5 วิธีการรวยแบบบิล เกตส์เป็นแนวคิดดีๆให้เพื่อนๆทุกคนได้เรียนรู้กันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Money JourBelle กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากพูดถึงบิล เกตส์คงไม่มีใครไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ เจ้าของนวัตกรรมโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือว่า Microsoft นั่นเองนะคะ และเขายังเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญที่ก่อตั้งมูลนิธิอีกมากมายเลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเบลจะมาพูดถึงเขาในอีกแง่มุมของการที่เขาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยของเขาขึ้นได้อย่างไรกันนะคะ เขามีวิธีการหรือว่ามีวิธีคิดอย่างไรในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยของเขากันนะคะ วันนี้นะคะเรามาดู 5 วิธีการรวยในฉบับของบิล เกตส์กันค่ะว่าเขาสร้างขึ้นมาได้อย่างไรนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะเบลก็จะทำเป็น playlist ขึ้นมาให้เพื่อนๆนะคะ จะเป็นในส่วนของภาษาเศรษฐีนั่นเองค่ะเบลจะรวบรวมวิธีคิดหรือว่าวิธีการของคนรวยระดับโลกว่าเขามีวิธีการหรือว่าวิธีคิดกันอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังไงจะทำเป็น playlist ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ สามารถเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปย้อนชมย้อนดูได้นะคะว่าคนรวยต่างๆระดับโลกนั้นเขามีวิธีการหรือว่าวิธีคิดกันอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปฟังเนื้อหารายละเอียดกันนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันได้เลยนะคะสำหรับวิธีการแรกเลยนะคะ นั่นก็คือหัวข้อที่1นะคะ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมีความท้าทายนั่นเองค่ะ แนวคิดนี้นะคะ ถือว่าเป็นแนวคิดที่สำคัญที่สุดเลยทีเดียวนะคะบิล เกตเชื่อว่าการที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างสุดยอด จนคนอื่นๆไม่น่าเชื่อว่าทำได้ เป็นเพราะพวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีความแน่นอน จนสามารถคิดภาพออกมาในหัวได้ และสามารถวาดออกมาได้นั่นเองค่ะ เป้าหมายนั้นจะต้องมีความท้าทายตัวเอง ถึงแม้ว่าคนอื่นๆจะมองว่าเป็นไปได้ยากมันทำไม่ได้หรอกแต่เราต้องเชื่อในเป้าหมายและวางแผนให้เกิดขึ้นได้จริงสำหรับตัวบิล เกตเองนะคะ ยังกล่าวอีกว่าเราไม่ควรที่จะยอมแพ้ให้กับความท้าทายเหล่านั้น เช่น สมมุติเราตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการมีบ้านสักหนึ่งหลังใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีทั้งวิธีการ มีทั้งเป้าหมายเป็นระยะเวลาว่าเราจะสามารถซื้อบ้านหรือว่าผ่อนบ้านของเราให้หมดภายในระยะเวลากี่ปี จะต้องมีความชัดเจนและมีความท้าทายในตัวเราเองนั่นเองค่ะ หัวข้อที่2นะคะ มีความมุ่งมั่นพยายามและทำให้ดีที่สุดในทุกเรื่องค่ะ บิล เกตมีความเชื่อว่า ความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคช่วยสิ่งที่มาได้ง่ายๆมักจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ยั่งยืนแต่สิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำหรือสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงทั้งหมดที่เรามีมักจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปตลอดชีวิตอย่างบิล เกตส์เองนะคะก็ลาออกจากมหาวิทยาลัยที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกอย่างฮาร์วาร์ดนะคะเพื่อที่จะมาสร้างธุรกิจ Microsoft ของเขาถึงแม้ว่าช่วงแรกๆนะคะก็อาจจะมีการเจ๊งบ้างอะไรบ้างนะคะแต่เขาก็ยังมุ่งมั่นพยายามและทำให้ดีที่สุดในทุกช่วงเวลาชีวิตของเขานั่นเองค่ะจึงทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนทุกวันนี้ค่ะหัวข้อที่3นะคะบทเรียนความผิดพลาดสำคัญกว่าความสำเร็จในอดีตค่ะความสำเร็จถือว่าเป็นครูที่โอเคแต่อาจทำให้เราหลงติดกับกับดักความสำเร็จคิดว่าตัวเองจะต้องสำเร็จอีกจนเกิดความมั่นใจมากเกินไปแต่ความผิดพลาดเป็นครูที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพราะอาจทำให้เรายิ่งเพิ่มความระมัดระวังเราต้องป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาข้อผิดพลาดเช่นเดิมอีกก็สำหรับในหัวข้อนี้นะคะแม้แต่ตัวบิล เกตส์เองอะค่ะเขาก็จะมีความเชื่อว่าความสำเร็จก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าการเรียนรู้จากความผิดพลาดก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันนะคะเพราะแม้ตัวบิล เกตส์เองที่เห็นประสบความสำเร็จอย่างนี้นะคะก่อนหน้านี้เขาก็เคยที่จะล้มเหลวกับการทำแพลตฟอร์มด้านการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับถนนหรือว่าการจราจรนะคะซึ่งตัวนั้นที่เขาทำขึ้นมาก็ทำให้เขาเจ๊งหรือว่าล้มเหลวขาดทุนไปหลายพันล้านเหรียญเช่นกันนะคะ 4. ทำตามเสียงหัวใจของตัวเองค่ะบิล เกตส์จะบอกไว้อยู่เสมอนะคะว่าจงทำตามเสียงที่หัวใจของตัวเองปรารถนาเพราะมันจะทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นค่ะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สำเร็จภายในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะแต่ก็จะถือว่าเป็นบันไดที่จะนำพาให้เราไปสู่ความสำเร็จได้นะคะซึ่งการทำตามความฝันหรือว่าการทำตามเสียงหัวใจตัวเองไปทีละขั้นทีละขั้นนะคะก็จะเป็นตัวผลักดันให้เราได้เรียนรู้และเก่งขึ้นจนวันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จได้และมีความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมานั่นเองค่ะและหัวข้อสุดท้ายนะคะทำทุกอย่างให้ง่ายเข้าไว้และมีกลยุทธ์ที่ดีค่ะการทำความเข้าใจหรือว่าการทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายนะคะหรือว่าการคิดแผนการการบริหารงานบริหารเงินเราจะต้องทำด้วยความเข้าใจแล้วก็ทำอะไรที่ไม่ซับซ้อนหรือว่าไม่เกินความรู้ความสามารถของคนทั่วไปนะคะการออกผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามนะคะบิล เกตส์จะมีความคิดที่ว่าเขาจะต้องออกผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะคะแล้วก็จะมีการคิดวางแผนทั้งในด้านกลยุทธ์ไว้รวมถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็หากเกิดปัญหาขึ้นมาเขาจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรรับมือกับปัญหาอย่างไรนะคะอย่างเช่นเมื่อตอนที่เขามีการออก Windows 8 ออกมานะคะตอนนั้นนะคะก็ไม่มีปุ่ม Start ใช่ไหมคะก็ทำให้ลูกค้าที่ใช้งานมีการ complain เข้ามาหลังจากนั้นเขาก็ มีการแก้ไขให้เป็น Windows 8.1 และนำปุ่ม Start กลับมาให้กับผู้ใช้งานได้ใช้นั่นเองค่ะ เขาจะมีการใส่ใจลูกค้าของเขาอยู่เสมอด้วยนะคะ ครบแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ 5 วิธีการในการสร้างความมั่งคั่งฉบับของบิล เกตส์นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในส่วนของการบริหารการงานการเงิน หรือว่าจะเป็นการสร้างความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็ที่หลายๆ คนจะต้องประทับใจในตัวของบิล เกตส์อีกอย่างนั่นก็คือเขาจะเป็นคนที่มีความใจบุญมากๆเลยนะคะ ก็อย่างตอนที่เขาเกษียณอายุเมื่อตอนอายุ 52 ปีนะคะ เขาก็มีการจัดตั้งมูลนิธิขึ้นมานะคะ ชื่อว่า Bill and Melinda Foundation นั่นเองค่ะสำหรับจุดมุ่งหมายหลักของมูลนิธินะคะ นั่นก็คือเพื่อปรับปรุงบริหารสุขภาพและลดความยากจนทั่วโลกนะคะ รวมถึงในสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ เป็นการขยายโอกาสการศึกษาและการเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้กับผู้คนทั่วโลกด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ แล้วยังไงเราจะทำ playlist สำหรับในเรื่องของภาษาเศรษฐีนะคะ ก็จะเป็นการรวมแนวคิดหรือว่าวิธีการของการสร้างความมั่งคั่งของคนที่เป็นมหาเศรษฐีระดับโลก หรือว่าจะเป็นภายในประเทศของเราด้วยนั่นเองนะคะ ยังไงเบลจะทำ playlist ไว้ให้ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะคะว่า คนดังระดับโลกแต่ละคนเขามีวิธีการหรือว่ามีวิธีคิดกันอย่างไรนะคะ ในการสร้างความมั่งคั่งของเขากันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเก่งสักแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่ได้นำความรู้ความสามารถที่คุณมีไปลงมือทำคุณจะไม่มีวันเก่งขึ้นในเรื่องนั้นอย่างแน่นอน รวมถึงวินัยการเงินก็เช่นกันนะคะ คุณจะต้องคิดและปฏิบัติลงมือทำบ่อยๆนะคะ คุณจึงจะเก่งเรื่องนั้นมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เราอยากเห็นคนไทยไม่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ยังไงฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ